คุณไสยอาคมมนต์ดำนะครับหลวงตาว่าในยุคนี้มันยังมีอยู่หรือไม่นะครับ
ก็เห็นอยู่นะเมื่อวานก่อนนั่นก็เห็นนะ
ครับ
แต่มันก็มีอยู่นะพูดถึงน่าเสียดายคนที่ฝึกพวกนี้นะ
ครับ
คนที่ฝึกพวกนี้ มีสมาธินะ เป็นคนบริกรรมนะ แต่เอามาเป็นโทษ เวลาตายแล้วเป็น พาย เป็นผีกองกอยเป็นพวกเนี้ย วิชาพวกนี้ไปจากมนุษย์ทางนั้นนะทุก
อ๋อที่ว่ามันกลับเข้าตัวเอง
ถูกฮะ
ครับ
ถ้าเข้ามาอยู่กับพระเรา กลับ ไม่หยุดคุณใส่หยุดเลย
อืม
ตัดสายใยไปเลย
ครับ
มาอยู่กับพระแล้ว แล้วเขามีฐานอยู่แล้วเนี่ย โอ้ไม่กี่ปี เป็นผู้มีฤทธิ์เลยอ่ะ ลองคิดดูเลย ประโยชน์มหาศาลเลย
เพราะคนที่ฝึกพวกนี้ก็ต้องมีการบริกรรมมีสมาธิใน
โอ้โหไม่บริกรรมไม่ได้นะโต๊ะ
ครับ
มันต้อง อ่าอะไรอ่ะ ศาสตร์รูปรูปลอยๆนะ มันต้องปั้นมนุษย์
ปั้นหุ่น
แล้วก็บริกรรมเข็มแทงเข้าไปมันก็เจ็บจับจับประมาณนี้แหละ
ครับ อ๋อ
คนที่โดนอ่ะมันก็จะเจ็บ
ครับ แล้วเรามีวิธีป้องกัน
ก็สวดจักรพรรดิเนี่ยไม่รู้ว่าใครทำ อย่าอย่าเผลอ
อย่าเผลอเปิดช่อง
อย่าเผลอเอาพระออกจากตัว
อ๋อ
หลวงตายังไม่ออกนะเองแหวนเนี่ย
ครับ
แหวนไม่ออก ท่านบอก เองอย่าห่างจากพระไง เพราะเวลา
อืม
เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยอะไร เจอเองเจอมันเนี่ย ถ้าเองไม่มีพระเนี่ย มันเอาเองตายแน่นอนนะ
ครับ เพราะอย่างเจ้ากรรมนายเวรส่วนใหญ่ในยุคปัจจุบัน มาจากคนที่เคยรักกันแล้วก็ กลับมาอาฆาตแค้นกันนะครับ
ใช่ ส่วนใหญ่
ครับ
ใหม่ๆก็รักกันหรอกฮะ พอนานกันนานเข้านานเข้า อดีตเริ่ม รู้สึก ขึ้นมาเรื่อยๆอารมณ์ขุ่นเริ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ อืม คือคนที่จะโดนเหล่านี้ส่วนใหญ่จำเป็นต้องมีกรรมต่อกันมาหรือเปล่าครับหลวงตา
ก็มีอยู่นะฮะ มันมี พักพวกกันเนี่ย เมื่อก่อนเคยไปสวดด้วยกันเนี่ยนั่งรถไปด้วยกันเนี่ยแหละ หลายคนนะ ไปเที่ยวแรกบอกเอ้า หลวงตาใครมาฟันคอหนูอ่าทีแรกนะ พอครั้งที่สองผ่านตรงนั้นน่ะ
ครับ
จำได้คนข้างๆนะ มันมันฟันคอ ข้างกันนี่แหละ
อ๋อก็พวกกันไปด้วยกันนะครับ
พวกนี่แหละบอก
อ๋อ
ไอ้คนข้างๆบอกกูไม่ได้สั่ง กูไม่ได้ทำ คนทำก็อยู่ข้างหน้า
อ๋อ
คนสั่งอยู่ข้างหน้ากูเป็นคนทำ
อ๋อคนที่
ประมาณนั้นแหละ
คนอยู่ข้างหน้าคือหลวงตา
ประมาณนั้น คือกรรมเนี่ยทั้งดีและไม่ดี ถ้าอยู่ใกล้ๆกันนะมันจะเข้ามาเรื่อยๆไง
อดีตมันขึ้นนะครับ
เออเหมือนกับเราเห็นหน้าใครสักคนเฮ้ย ไม่ชอบหน้ามาเลย
ครับ
รีบรีบห่างจะอยู่ใกล้นะ
อืม
ถ้าเข้าไปคุกคีสักระยะไม่นานนะมันจะเกิดความรู้สึกขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ ว้า แล้วถ้าเกิดแบบเห็นหน้าครั้งแรกแล้วปิ๊งเลยอย่างเงี้ยครับ
โอ้นั่นนี่เข้าไปใกล้ๆ
<laughs> คืออดีตทุกคนมีเหมือนกันหมดแต่ว่าแค่ดีหรือไม่ดีนะ
อดีตมันมาจากปัจจุบันนะ
ครับ
การกระทำปัจจุบันคืออนาคตไง
และการโคจรของกรรมอะไรมันเป็นวงรอบที่มันให้กลับมาเจอกันครับหลวงตา
มันสถานที่ ซะส่วนใหญ่ มาจากตาหูจมูกลิ้นกาย
อืม
มาจากรูปรสกลิ่นเสียง
ครับ
ที่อธิบายเมื่อสักครู่นะผัวเมียด่ากันแล้วมานะ
ครับ
มาจากเสียงใช่ไหม
อ่า
<laughs> มาจากความโกรธเนี่ย
ความโกรธ
ก็บันทึกไว้ทุกวันเนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ย
ครับ
ด่ากันกี่รอบยังรู้เลย
ครับ